สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจ LUFI XS นะครับตัวเมนูภาษาไทยนะครับใน CRV นะครับคันนี้เป็น CRV Gen ห้า นะครับ จี ห้า จี ห้า อ่ะสตาร์ทรถนะครับ จี ห้า คือมาอย่างนี้นะนี่ใครขับรุ่นประมาณนี้อยู่ CRV นะครับแต่ว่ารุ่นอื่นๆก็ใส่ได้นะครับ โอ้ยซูมเยอะไปอ่ะนี่ตอนนี้เป็นหน้าแบบรวมค่านะครับวัดครบๆเลยดูปริมาณน้ำมันในถังนี่น้ำมันโหพี่เขาเติมเต็มถังเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิไม่ดี Air โฟร์ อ่าน้ำมันในถังเหลือ สี่สิบหกจุดห้า ลิตร ไฟแบตระยะทางวิ่งได้ สี่ร้อยห้าสิบหก กิโล F ส่วนผสมน้ำมันหม้อน้ำความเร็วโอ้ยเหนื่อยเยอะ ความร้อนน้ำมันเกียร์ vacuum แรงดูดอากาศ Engine Load พละเครื่อง หน้านี้คือหน้าเดียววัดเลยสิบสองค่านะครับนี่ครับ LUFI ยี่ห้อ LUFI รุ่น เอ็ก เอช นะครับนี่นะครับ เปลี่ยนหน้าได้กดปุ่มบนข้างๆเป็น touch screen นะก็จะวัดค่าต่างๆจะเป็นกราฟิกต่างๆนะครับนี่ครับวัดแรง G ได้ด้วยมีวัดแรงกระชากนะครับแรง G พวกรถแข่งชอบดูนะครับ อ่าก่อนนะอันนี้วัดอ่าวัดความลาดเอียงนี่มี gyro sensor เนี่ยวัดความลาดเอียงได้เห็นไหม ว่ารถเอียงมากเอียงน้อยขึ้นเขาลงห้วยเรารู้หมด รถพลิกคว่ำอะไรเรารู้หมดมันจะเตือนเรานะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหน้าแบบวัดรอบนะครับเป็นไมล์วัดรอบนี่เข็มไวนะครับไม่หน่วงตัวเลขมันจะวิ่งแบบเห็นไหม วิ่งไวไม่กระโดดเขาเรียกว่าตัวเลขแบบนี้ไม่กระโดดครับไม่เหมือนรุ่นพวกรุ่นถูกๆมันจะกระโดดไงมันจะกระโดดข้ามนี่มันจะแบบหมุนขึ้นไปเห็นไหมตัวเลขมันจะหมุนหมุนหมุน ขึ้นไปนะครับ Air โฟ แบต หม้อน้ำน้ำมันเกียร์วัดน้ำมันเกียร์ได้ด้วยนะลูกค้าอยากดูนะค่าน้ำมันเกียร์นะครับเขาบอกเขาชอบขึ้นเขานะ อันนี้เป็นเหมือนไมล์วัดรอบเนาะเนี่ยดูค่าต่างๆครบเลยนะครับ ไมล์วัดรอบเหมือนกันนะครับดูความเร็วหม้อน้ำ vacuum น้ำมันเกียร์ได้หมดนะครับ นี่โอเคตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับแล้วเป็นสามปีเห็นไหมการตั้งค่าทุกอย่างเป็นภาษาไทยนะครับสามารถเปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือได้เป็นภาษาไทยหมดนะครับนี่ตัวเลขเราไม่ชอบสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี อื่น ฮะเห็นนะอ่า แล้วแต่ชอบเลยนะครับกดเอาสีอะไรเอาได้เลยนะครับลูกค้าบอกสีขาวไว้ก่อน ตั้งให้ลูกค้าสีขาวนะ ครับ สามารถตั้งเตือนรอบเตือนความเร็วได้นะครับ อืม อืม ครับเตือนเนี่ยเตือนรอบเตือนความเร็วเตือนอะไรได้หมดหม้อน้ำหม้อน้ำได้หมดนะครับเตือนได้หมด ประมาณนี้ครับตัวนี้ LUFI XS ตัวเมนูเมนูภาษาไทยนะครับติดตั้งง่ายนะครับแค่เสียบปลั๊ก โอ บี ดี ทู อ๋อมีฟังก์ชัน Honda ด้วยลืมบอกนี่เปิดประตูไงก็จะมีพามาว่าเราเปิดประตูฟังก์ชัน Honda นะแล้วก็ เตือนเตือนเปิดประตู นะครับพอเปิดประตูก็มีเตือนเปิดประตูฝั่งขวานี่ เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่านี่เลย โอ บี ดี ทู นี่ นี่นี่นี่ที่นิ้วผมจับนี่ นี่คือปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับเสียบปลั๊กได้เลยนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับเสียบโป๊ะเสร็จลากสายขึ้นมาข้างๆตรงนี้นะครับ เสร็จเลยนะครับติดตั้งง่ายครับไม่เสียรถนะครับนาทีเดียว ผมทำผมขอนาทีเดียวนะครับคนอื่นทำไม่รู้นะแต่ผมขอแค่นาทีหนึ่งสองนาทีเสร็จนะครับเนี่ยตะกี้ติดตั้งประมาณนาทีเดียวไวมากนะครับอันดับดับเครื่อง ดับเครื่องเกจก็จะดับไปตามหน้าที่ของเขาเลยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ วัดได้ครบๆก็รับประกัน สาม ปีนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ ผมเอ็มร้าน Success นะครับ